สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ เสียงหวานแหบนิดหนึ่งนะคะ เป็นหวัดอีกแล้วสำหรับ episode นี้ท่านใดได้ดูเรื่อง Above the Rivers กันบ้างแล้วคะหวานดูไป1ตอนนะคะ ด้วยความคิดถึงเฮียเกาเหว่ยกวงนั่นเองค่ะ โอ้โหไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ เปิดมา1ตอนก็เจอฉากโรงงานเคมีระเบิดเลยนะคะ แล้วก็ผู้พิพากษาก็คือคุณเกาเหว่ยกวงก็หล่อมากๆเลยนะ เอ๊ะ ได้โฟกัสไปที่เนื้อเรื่องหรือเปล่าเนี่ย ก็คือพอดีดูเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะถึง 5 ทุ่มนะคะ จะต้องนอนแล้วเนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็นำแสดงโดยคุณเกาเหว่ยกวง แล้วก็คุณเฉินซูค่ะ เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องนี้ลงที่ CCTV ของจีนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องจะต้องเข้มข้นมากๆค่ะ ถึงได้ลงในสถานีโทรทัศน์ประจำประเทศเขาอะนะคะ ก็เปิดออกมานะคะ หวานดูตอนที่1ค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ โครงเรื่องก็ดูดีมากเลย มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะคะ ที่จะบอกว่าโรงงานเคมีโรงงานหนึ่งเนี่ย ถ้าควบคุมไม่ดี มันก็จะเกิดอาการนี้เกิดขึ้นค่ะ ระเบิดตุ้มเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นหน้าที่ของทีมของผู้พิพากษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือลั่วหยวนนั่นเองตัวละครก็คือพระเอกของพวกเรานะคะ รวมทั้งเกิงเนียนค่ะ ที่ปรึกษาศาลอย่างเซี่ยเหวยตงนะคะ แล้วก็คนในทีมนะคะ ก็รีบมาเลยนะคะ รวมถึงตำรวจด้วยค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นอาชญากรรมเลยนะคะ มาปราบปรามอาชญากรรมด้านมลภาวะค่ะ มลพิษ ปกป้องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ระบบนิเวศวิทยานะคะทำการนะคะขึ้นเป็นเรื่องใหญ่เป็น topic ที่ใหญ่มากๆของประเทศจีนเลยเห็นเขาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าประเทศเขามีอนาคตมากๆค่ะ ก็มีการปกป้องสิทธิ์แล้วก็ผลประโยชน์ให้กับสาธารณชนนะคะ เพราะว่าการเกิดการระเบิดของโรงงานเคมีแบบนี้มันต้องมีเรื่องราวของมลพิษหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะในตอนแรกนะคะก็จะเกิด2เคสขึ้นมาคือ2คดีค่ะ เคสที่1ก็คือหลิวกัวฟู่นะคะ ฟ้องโรงงานปิโตรเคมีเจียงนะคะ ในการปล่อยน้ำเสียนี่แหละ แต่ว่าสำนักคุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ไม่ได้ดำเนินการค่ะ เอ๊ะ อันนี้คุ้นๆ <laughs> ก็แบบว่าไป ฟ้องเนาะ แต่ก็แบบเงียบเฉยไปนะคะ อันนี้เป็นเคสที่1ค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางด้านของหลิวกัวฟู่ก็เลยไปฟ้องที่สำนักคุ้มครองสิ่งแวดล้อมค่ะ ไปที่ศาลสูงเลยนะคะ ซึ่งเขานั้นก็เคยล้มเหลวมาก่อนแล้วค่ะ จากนั้นเขาก็ยื่นอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับคดีเดิมเลยนะคะ ในฐานะของผู้พิพากษาหลัวเฉิง ซึ่งก็ไม่สามารถจะตกลงในเรื่องนี้ได้หลังจากที่ทนายความของโจทก์แสดงหลักฐานต่างๆออกมานะคะ ดังนั้นทางด้านของคุณผู้พิพากษาหลัวเฉิงก็เลยพา เหล่าบรรดาลูกขุนทั้งหลายนะคะรวมทั้งเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนะคะแล้วก็เซี่ยเหวยตงด้วยค่ะเข้าต่อสู้นะคะคือเข้าไป เช็คดูเลยไปตรวจสอบโรงงานปิโตรเคมีเจียงซีนะคะโดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนค่ะโรงงานเคมีเจียงซือแห่งนี้นะคะก็ได้ทำการถ่ายโอนของเสียค่ะซึ่งก็คือมีเจือปนเป็นไนเตรตเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะแล้วก็พอได้รับข่าวว่าจะมีคนเข้ามาเช็คก็รีบใหญ่เลยค่ะนี่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าการจัดเก็บนะคะไนเตรตพวกนี้อย่างไม่ระวังมันก็ไปเจอกับแสงเข้าค่ะเพื่อนๆแสงแดดนะคะก็เลยทำให้นี่แหละก็เลยทำให้เกิดนะคะการระเบิดขึ้นมาทีนี้แม้ว่าจะมีลูกศิษย์นะคะซึ่งเป็นอยู่ในทีมของเซี่ยเหวยตงนั้นต้องการที่จะแก้ไขณจุดนี้แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้วนะคะเพราะว่าปริมาณไนเตรตแล้วก็มันสัมผัสกับแสงแดดโดยตรงไปแล้วค่ะก็เกิดระเบิดในโรงงานเคมีนะคะแต่ว่าโชคดีมากๆเลยค่ะคือด้วยความมันเป็นละครนะเพื่อนๆมันก็ต้องเกิดเหตุในวันที่กลุ่มของเจ้าหน้าที่เข้าไปพอดีนะคะทางด้านของกลุ่มของลั่วเฉิงก็พาเซี่ยเหวยตงนั้นออกมาได้ค่ะส่วนเหล่าบรรดาลูกศิษย์ของทางเซี่ยเหวยตงที่ตามเข้ามานะคะก็คือไม่ทันแล้วเขาเสียชีวิตจากระเบิดนี่แหละแล้วอีกหลายๆคนนะก็ได้รับบาดเจ็บนะคะทีนี้ข้อเท็จจริงก็พิสูจน์แล้วว่าแผนกคุ้มครองสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะไม่ได้ดำเนินการค่ะดังนั้นแล้วนะคะคือณจุดนี้มีหลักฐานว่าไอ้โรงงานนี้ถูกฟ้องไปแล้วแต่ว่าไม่ได้มีการดำเนินงานนั่นเองแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีการอุทธรณ์ด้วยนะคะนี่อีกเคสหนึ่งค่ะก็คือหยางอี้มู่นะคะซึ่งเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเซี่ยเหิงเนี่ยแหละแล้วก็เหล่าบรรดากลุ่มชาวบ้านอีกหลายคนนะคะก็ได้ใช้ประโยชน์จากคืนที่ฝนตกนั่นนะบุกเข้าไปในโรงงานเคมีค่ะเพื่อที่จะไป แบบเข้าไปนะคะต่อสู้กับคนของหยางอุ่นเซิงอีกทีนึงหยางอี้มู่นั้นนะคะในวันที่เข้ามาเนี่ยค่ะก็กะว่าคือแหมลอบเข้ามาในตอนกลางคืนคืนฝนตกด้วยไม่ดีแน่นอนนะคะเจตนาไม่ดีค่ะเข้ามาแล้วนะคะก็มีคนเห็นก็เลยเกิดการต่อสู้กันก็เลยได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นก็เลยฟ้องค่ะฟ้องหยางวี่เซิงแล้วก็หวังฉางเฉียงนะคะเพื่อจะเรียกค่าชดเชยเป็นล้านเลยนะคะแล้วก็ยังกล่าวหาว่าโรงงานนี้มีการปล่อยสิ่งปฏิกูลอย่างผิดกฎหมายนะคะจากโรงงานเคมีวินเซิงเนี่ยก็ทำให้ปลาในบ่อน้ำธรรมชาตินั้นเสียชีวิตคือตายไปจากสารพิษนี่แหละก็เป็นผลให้นะคะทางด้านของหยางอิ่นซางค่ะซึ่งเป็นน้องชายของหยางอิ่นเซิงนั้นนำกลุ่มอันธพาลมาจัดการพวกนี้นะคะแม้ว่านะคะอีกด้านหนึ่งค่ะก็คือเรื่องราวมันดำเนินไปเป็นเส้นขนานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเหมือนกับชีวิตจริงไงมันไม่ได้มีคดีเดียวอยู่ตลอดเวลานะคะที่จะต้องไปขึ้นศาลค่ะทางด้านทีมของพระเอกนะคะโดยเกิงเหนียนนั้นก็ไปขึ้นศาลแล้วตอนแรกเขายังไม่ได้รู้รายละเอียดว่ามันเกิดอะไร ขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของอีกกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นค่ะนี้ชาวบ้านนะคะกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ข้างหลังนั้นก็ถึงกับปิดประตูเลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิงเหนียนและคนอื่นๆนั้นออกไปจากพื้นที่ค่ะ นอกจากนี้แล้วอย่างอี้มู่นะคะก็เป็นแบบตั้งตัวเองเป็นผู้นำขึ้นมาแล้วก็ทำให้ทนายความของเขานะคะซูจั่วนั้นได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะนี่คือวิถีของชาวบ้านซึ่งจัดการโดยผิดกฎหมายนะคะทำแบบนี้ในคดีที่2นะคะที่ดำเนินไปพร้อมๆกันเนี่ยมันก็ไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับหยางอินซางแล้วก็หยางอินเซิงเท่านั้นแต่ว่ายังรวมไปถึงหวังฉางเฉียงด้วยนะคะเป็นหวังฉางเฉียงเนี่ยก็คือเหมือนกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่โรงงานเคมีเดียวค่ะก็คือไอ้ตัวเนี้ยตัวหวังฉางเฉียงนะคะมันก็เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องที่เกิดขึ้นของทั้งสองคดีจาก2โรงงานเคมีเลยนั่นก็คือโรงงานแรกก็คือเจียงซือนะเจียงซีนะคะเพื่อนๆแล้วก็อีกโรงงานเคมีหนึ่งก็คืออินเซิงนั่นเองค่ะสองโรงงานนี้เกิดเรื่องนะคะเป็นคดีคือเป็นเส้นขนานกันไปเลยนะคะนี่โรงงานเคมีนะคะเจียงซีนี่ก็คือเซียงฟ้าของเฉินจื่อเฉียงค่ะแม้ว่านะคะเฉินจื่อเฉียงนั้นจะปล่อยแบบผู้คน มานานแล้วก็คือไม่ได้จริงจังกับเรื่องระบบของการป้องกันสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้ระบบนิเวศนะคะทีเนี้ยมันก็เหมือนกับ คือเขานั้นก็แบบจะตัดความรับผิดชอบได้ไหมนะจุดนี้ไม่รู้เพราะหวานเพิ่งดูตอนเดียวนะคะแต่ว่าเขาพยายามจะปัดไปให้พ้นตัวนั่นเองเพราะว่าเขาเหมือนกับไปจ้าง subcontract นะคะอีกบริษัทหนึ่งเพื่อเป็นผู้ที่ออกนโยบายเกี่ยวกับการป้องกันสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้นะคะแต่ทีนี้พอการระเบิดของโรงงานปิโตรเคมีเจียงซือเนี่ยมันระเบิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็รีบปัดออกไปพ้นตัวประมาณว่าไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผมนะคะแต่หวานว่ายังไงมันก็ต้องเกี่ยวบ้างปะเดี๋ยวเราต้องรอดูไปนะคะทีนี้ค่ะเขาก็มีเรื่องราวผูกปมให้กับตัวละครขึ้นมานะคะก็คือตัวละครเกิงเหนียนซึ่งเป็นทีมของพระเอกเนี่ยค่ะคือเมื่อหลายปีก่อนนะคะคุณพ่อของเกิงเหนียนนั้นเสียชีวิตค่ะเนื่องจากมลภาวะนะคะจากโรงงานนั่นเองนะคะแต่ว่าเป็นคนละโรงงานที่พ่อของเกิงเหนียนเสียชีวิตนั่นนะคะก็คือ ฉีชิงนะคะฉีชิงของทางด้านเฉินจื่อเฉียงอีกแล้วเนี่ยมันจะมีตัวละครที่ มันไปทำกี่โรงงานนะคะไปมีหุ้นกี่โรงงานไปเป็นที่ปรึกษาของกี่โรงงานโรงงานนั้นมีปัญหาหมดเลยนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะไอ้โรงงานฉีชิงเนี่ยค่ะก็มีเฉินจื่อเฉียงแล้วก็มีสื่อเล่ยนะคะซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเซียงฟาอีกทีหนึ่งซือเล่ยนะคะซือเล่ยเป็นบรรพบุรุษของเซียงฟาก็คือเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ค่ะนี่ตามอธิบายตามคำอธิบายตามคำบอกเล่าของตัวละครซูจั่วนะคะก็คือไอ้โรงงาน ฉีชิงนั่นแหละค่ะได้ ได้เกิดมลพิษนะคะแล้วก็มีสารพิษหลุดลอดออกไปที่พื้นดินแล้วก็พื้นน้ำน้ำในบ่อน้ำในหมู่บ้านเกิดการปนเปื้อนผู้คนก็ไม่มีใครสามารถที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้เลยนะคะพวกเขานะคะเหล่าบรรดาชาวบ้านก็ไม่มีทางเลือกอื่นค่ะนอกจากอพยพย้ายถิ่นฐานไปนะคะเพราะฉะนั้นชาวบ้านในหมู่บ้านซางเหิงนั้นก็แยกย้ายกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอันนี้คือตั้งแต่รุ่นพ่อนะคะของทีมผู้พิพากษา ลั่วเนี่ยนะคะที่มีเกิงเหนียนอยู่ในทีมด้วยนะคะนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจค่ะให้เกิงเหนียนนั้นโอ้โหทำงานทางด้านกฎหมายนะคะรักษานโยบายในเรื่องของการปกป้องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ดีให้กับเกิงเหนียนที่จะสู้นะคะกับคดีเหล่านี้ให้ชนะให้ได้เลยนะคะทีนี้แค่เริ่มตอนแรกก็มี2คดีแล้วค่ะเพื่อนๆ2คดีที่มันเกิดนะคะขนานกันไปเลยแล้วก็ไอ้2คดีนี้จากคนละโรงงานกันนะคะแต่ว่าส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยค่ะส่วนวิธีการตัดสินณปัจจุบันนะคะสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีที่สุดก็คือต้องจัดการกับสือเล่ยก่อนแล้วก็หยางอุ่นเฉิงรวมทั้งหยางอุ่นซางด้วยนะคะก็คือต้องเอามาสอบสวนข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็เหล่าบรรดาแพลนต่างๆของแผนในการที่จะบำบัดของเสียอะไรแบบนี้ก็ต้องเอามาดูกันอย่างลึกซึ้งถึงรายละเอียดด้านในเลยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็มีความรู้สึกว่าเหมาะกับคุณเกาเหว่ยกวงมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความหล่อเหลาแล้วก็คือมาดเขาเชื่อได้ว่าเป็นแนวของผู้พิพากษาก็ถือได้ว่าเขาตีบทบาทนะคะหวานเพิ่งดูตอนเดียวก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรเต็มปากเต็มคำแต่ว่าดูจาก1ตอนนะคะหวานว่าโอ้อนาคตดีค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดชอบนะคะในแนวที่แหวกแนวนิดนึงจากช่วงที่ on air กันอยู่ณตอนนี้กับซีรีส์เรื่องอื่นๆที่จะส่วนใหญ่จะเป็นแบบโรแมนติกนะคะโรแมนติกดราม่าโรแมนติกคอมเมดี้อะไรแบบนี้ก็เปลี่ยนมาดูเรื่องแนวของนโยบายนะคะเรื่องของการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเนื้อหาสาระดีมากๆสำหรับเรื่องนี้ค่ะมีท่านใดได้เริ่มดูเรื่องนี้บ้างแล้วนะคะก็อย่าลืมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดวานนะคะที่ช่องคอมเมนต์นะท่านใดที่หาเวลาจะดูอยู่ก็สามารถจะมาพูดคุยกับหวานได้หรือว่าท่านใดมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็สามารถจะมาพูดคุยแล้วก็ทิ้งคำถามไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ